สวัสดีค่ะ วันนี้ออกมาข้างนอกแล้วค่ะ เพราะว่าที่ว่าอากาศเย็นเนี่ย ก็คือมันเย็นเย็นจริงๆอ่ะ ฝนตกหนาว เย็นตลอดเลย ทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ นี่ก็ยังเย็นก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาว นี่พามาดูทุ่งนาค่ะ ทุ่งนา อากาศดีค่ะ ทุ่งนาเราก็เดินมาตรงนี้เราก็ จะมาพูดว่าวันนี้เราจะดูฟุตบอลด้วยแหละ ดูฟุตบอล เรามาปีนี้เรามาดูฟุตบอล ปีที่แล้วเป็นบอลโลก เป็นบอลโลกเนาะของผู้ชาย ปีนี้เรามาเป็นบอลยูโร เป็นบอลของผู้หญิง วันนี้เยอรมันเตะด้วยแหละ นี่มาดูทุ่งนาเราก็เดินมา ถ้าใครจะเล่นคลิปเดียวลงวันหนึ่งนะ จะให้บอกว่านะ ลงเราลงคลิปน้อย คนเข้าดูน้อย ลงคลิปเยอะ คนก็เข้าดูคลิปเยอะอย่างเช่น เขาคอมเมนต์เข้ามาดูเราสิบคลิปหนึ่งสิบคน ถ้าเรายี่สิบคลิปก็ ก็สองร้อยอ่ะ ก็โอเค ก็อัพขึ้นน่ะ เราก็คลิปคลิปสั้น อันดับแรกเราก็ลง เดี๋ยวนะจะบอก อันดับแรกเราลง ตื่นขึ้นมาก็ข้อความ ข้อความแล้วก็ ภาพนิ่ง ภาพนิ่งแล้วก็คลิปสั้น คลิปสามวิขึ้นน่ะถึงสิบห้าวินั่นแหละคลิปสั้น ถ้าคลิปยาว สามนาที คลิปยาวเราก็พูดไปเรื่อยจนถึงสามนาที ก็เราพูดให้มีสาระนะ ให้มีความรู้ด้วยว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นเราถ้าเราจะทำกับข้าวเราก็ทำกับข้าว ถ้าเราบอกว่าเราจะกินข้าวกับอะไรเราก็ต้องบอกว่ากิน นั่นแหละคือการมีเนื้อหา เนื้อหาลงลงในตรงนั้น คือเราทำคลิปของเราก็คือ แต่เรายังไม่มีรายได้นะ แต่เขาตั้งไว้แล้วคือเซ็นเซ็นมันเงินมันตั้งไว้แล้วค่ะ มันตั้งไว้แล้ว ก็เลยบอกว่าจะให้ความรู้นิดนึงไอ้ที่จริงเราก็มีแล้วทีนี้แบบเป็นแบบโบนัส โบนัสสะสมแค่นั้นเอง ถ้าไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ